สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Fumi Game Corner รายการที่ฟูมิจะเชิญชวนเพื่อนๆ VTuber นะคะ มาประชันความรู้ ฝีมือและ skill การเอาตัวรอดในเกมของฟูมินั่นเอง เดี๋ยวเราพาไปพบกับแขกรับเชิญของเราเลยดีกว่า มา
สวัสดีจ้านาย เราชื่อคิราริโฮคุเราเป็นอับดุลอุนดับของค่ำคืนนี้
เราเนื้อทองจากสัญเจ้ามังกรเนื้อทองก็เป็นเทพที่ไม่มีอะไรเลยง่วงติดเกมแค่นั้นแหละวันนี้นะทุกคนฝากติดตามด้วยนะ
สวัสดีครับผมฮันเตอร์กาดด็อกฝึกหัดครับหมาที่เป็นได้ทุกอย่างที่คุณอยากให้เป็นครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
เย
เย้
สโล้แกนเขาน่าสนใจมาก
จะต้องมีสาวๆบางคนพูดในใจว่าช่วยเป็นพ่อของลูกได้ไหมคะ
ว่าแต่เมื่อกี้มีใครแวะไปช่องมิวบ้างปะ
อืม
มีคนบางคนลืมเปลี่ยนเป้าหมาย stream ไปออกช่องมิว
มีคนพยายามจะแทรกแซงการถ่ายทอดอนิเมะของมิวไทยแลนด์นะคะ
ใช่ มี ก็คือฟุมฟุมอ่ะก็คือแบบพูดว่าแต่มันเขียนว่า stream เชื่อมต่อยอดเยี่ยมนะแล้วทุกคนก็แบบแล้วมันไปเชื่อมที่ไหนเหรอ คือทุกคนคิดสภาพแบบว่าฟุมฟุมเปลี่ยน stream key ยังแล้วฟุมฟุมหันมาถามว่า stream key คืออะไรเหรอคะแล้วทุกคนเงียบหมดแล้วก็มีคุณเนื้อทองที่พูดว่าโอ้แย่แล้ว
จะขำก็ขำจะเครียดก็เครียดแต่แบบเอ๊ะอะไรกันนะ
ฟูมิไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ย
สวัสดี
สวัสดี
โอ้โห
เหรอ
สวัสดี
สวัสดี
อันนี้คือ
มีในใจแล้วที่อยากตอบแต่ไม่รู้จะถูกหรือ
เดี๋ยว
แต่ไม่รู้ว่าใช่ไหมอ่ะ
เปล่าแต่อยากตอบคำนี้
ฟูมิมีคำตอบแล้วฟูมิมีคำตอบเหมือนกันแล้วค่ะ
แล้วจะตอบยังไงตอบทีละคนเหรอ
ใช่ตอบทีละคนถ้าพร้อมแล้วบอกฟูมิได้เลย
พร้อมแล้ว
พร้อมมาครับ
เอาแล้ว
โอเคบอกเรียงมันเลยค่ะจากพ่อคู่ก่อนอะ
สวัสดีปีใหม่
คุณเนื้อทอง
สวัสดีวันจันทร์
เหมือนกันเลย แล้วคุณฮันเตอร์คะ
สวัสดีจ้า
ของฟูมิก็เป็นสวัสดีวันจันทร์เหมือนกัน แล้วใจตรงกัน งั้นเรามาดูเฉลยข้อแรกเลยนะมา
โอ้โห ไล่วันเลย
โอ้
ข้อแรก
เดี๋ยว สวัสดีวันพฤหัสบดี
สวัสดีวันพฤหัส สวัสดีวันศุกร์ สวัสดีวันจันทร์
ก่อนเรา
สวัสดีวันพุธ สวัสดีวันอังคาร เฮ้ย คุณเนื้อทองเราได้
เดี๋ยว
เหตุผลที่มันขึ้นน่ะเพราะว่าคนแก่เนี่ยเขาก็ต้องการรูปไปลงในไลน์ยังไงล่ะ
อะไรคือ
เขาจะต้องการอัปเดตรูปใหม่
โอ้
ทำไมต้องวันพฤหัสขึ้นก่อนนะ
คุณมนุษย์บอกว่าเพราะว่าวันนี้วันพฤหัสเขาก็เลยเสิร์ชกันเยอะวันนี้
ใจแบบ มันถึงกับขึ้นเป็น top search เลยเหรอของวันเนี่ยเหรอ โอ้ my god
ๆมีคนมากมายต้องการรูปสวัสดีวันพฤหัสเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย
มีคนมากมายต้องการจะหยุดฉัน
คุณพระคุณเจ้า
แต่